สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามเท่ารายงานตัวนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
สังคมใช่ไหม
สังคมนะเรื่องของสุขภาพและเรื่องของแรงงาน
แรงงาน
ปัญหาการดูแลด้านสังคมของรัฐบาลชุดที่แล้วมีกังวลอยู่สอง ปัญหาที่หนึ่งว่าจะเอางบประมาณที่ไหนเพราะว่าเกิดโรคระบาดใช้งบประมาณเยอะเพราะฉะนั้นการดูแลได้ทุน
กู้ ก็กู้
ในส่วนที่สองก็คือการมองต่อไปในอนาคตเราจะดูแลเป็นลักษณะเป็นเจาะจงหรือว่าทั่วหน้า
หรือทั่วถึงทั่วหน้า
เพราะรัฐบาลประยุทธ์จะหนักไปที่เจาะจง
ครับ
จะเป็นส่วนใหญ่
สังคมเนี่ยมันเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องของมวลรวมทั้งหมด คราวนี้เนี่ยไอ้มวลรวมทั้งหมดของเราเนี่ย คนส่วนใหญ่ของมวลรวมวันนี้เนี่ยคือคนที่เปราะบาง นะคือคนจนคนมีรายได้น้อย คนพิการ ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงการคุ้มครองเนี่ยมันต้องมาพอยต์มาที่ตรงนี้เป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ย มันต้องเขียนไว้ชัดนะว่า เขาจะต้องได้รับการคุ้มครองทางสังคมทีนี้การคุ้มครองเนี่ยคุ้มครองอะไรก็คุ้มครองเรื่อง สิทธิในการอยู่ในการกินในการเรียนในการรักษาสุขภาพเป็นหลักเพื่อให้เขามีฐานะของความเป็นคนเนี่ยได้เท่าเทียมกับคนอื่น
ครับ
ถ้ารัฐไม่เข้ามาคุ้มครองสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความแตกแยกเพราะว่า สิ่งเป็นที่เป็นตัวเลขชัดๆในทางสังคมที่มันชัดมากก็คือความแตกต่างระหว่างคนรวยคนจน
หนี้ครัวเรือนเนี่ยในเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วที่เราทำรายการอยู่แค่ 800,000 ล้านเนี่ย
ครับ
ตอนนี้พุ่งกันไปใน 1.1 ล้านล้านแล้วนะ
ใช่ใช่
มันเป็นปัญหาใหญ่นะ
มันบวมเร็วมากนะ
เพิ่มขึ้นนะ บวมเร็วมากบวมเร็วมาก
อันนี้ นี่มองใน
NPL ก็เพิ่ม
นี่มองในเชิ
หนี้เสีย
งเศรษฐกิจนะ
ใช่
ทีนี้มองสังคมด้านสังคมเรื่องอื่นเช่นเรื่องยาเสพติดเนี่ย น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแล้วแต่บ่อนทำลายทางสังคมทั้งนั้นปัญหาแบบนี้เนี่ยมันไปพัวพันกับเรื่องปัญหาคอร์รัปชันไปพัวพันกับปัญหาเรื่องการศึกษาไปพัวพันเรื่อง
ครับ
อื่นๆอีกเยอะ
อิทธิพลมืดอะไรพวกนี้
เนี่ย
รวมไปหมดอะนะ
ครับภาระรัฐบาลใหม่มันต้อง
คิด หมดอ่ะ
ครับ
ในที่นี้เนี่ยนะฮะทาง TDRI นะเขาก็เสนอแนะว่าเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเบี้ยยังชีพเนี่ยนะครับคนละประมาณ 2,000
ครับ
นะครับสำหรับคนที่ยากจน
ครับ
แต่คนที่พอมีรายได้เหลือสักพันไหม อะไรประมาณ
ท้ายมันก็จะอยู่ที่เศรษฐกิจดิจิทัลถ้ามีข้อมูลพื้นฐานเหมือนกันหมดทำอะไรพวกนี้มันง่ายในการที่จะ แยกแยะ
ใช่คือผมคิดว่าเรื่องสังคมเนี่ยที่ใดยังไม่หยิบมาซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่อันหนึ่งก็คือเรื่องของผู้สูงอายุ นะครับตั้งแต่ปี6เป็นต้นไปเนี่ยนะครับผู้สูงอายุจะที่อายุเกิน60เนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีละ1ล้านคนล้านคนล้านคนเรื่อยๆนะครับ คนรวยนิดเดียวเองนะไม่เป็นปัญหาสำหรับคนรวยแต่สำหรับคนจนเนี่ย เนี่ยจะเป็นภาระ
ภาระงบประมาณก็จะเพิ่มขึ้นเดือนละ
สังคมคุณจะจัดการทางสังคมนี้แบบไหน
ผมคิดอย่างนี้พี่ดำนะฮะขออนุญาตโทษ ท่านผู้ชมด้วยถ้าผมคิดผิดไปเนี่ยนะฮะผมคิดว่า
ครับ
สิ่งที่ผมได้600นะฮะ วันนี้ผมก็มีรายได้นะ
อืม
ผมก็มีโน่นนี่นั่นแรงต่างเนี่ยถามว่าผม ไม่ได้600เนี่ยผมอยู่ได้ไหมผมก็อยู่ได้ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม ครับ
แต่ประเด็นที่เราคิด ว่าตลอดอายุ นะฮะที่เราทำงานมาเสียภาษีให้รัฐไปเนี่ย
อืม
แล้วตอบแทนอะไรเรา
ครั้นเราเกษียณ
ครับ
เราในฐานะพลเมืองไทยเนี่ยเราควรได้สิทธิ์อะไรบ้าง
ใช่
อืม
เข้าใจไหมพี่
ตอนนี้เหมือนคืนแต่โอเคเหมือน่คืนภาษีมา
ใช เราก็รู้ภาคภูมิใจกูเกิดเป็นคนไทยกูได้คืน
นี่ไงเพราะฉะนั้นเรื่อง concept เนี่ยสำคัญว่าการไอ้ <coughs> สวัสดิการมันต้องมาพูดถึงทั่วถึงเหตุผลเพราะว่าทุกคนเสียภาษี เหมือนกัน
ใช่
ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
ไม่ว่าคนจนหรือคนรวยยกตัวอย่างนี่นะคนจนไปซื้อของในไอ
นั่นเลย มาม่าซองหนึ่งก็เสียภาษีแล้ว
ห้าง คนจนก็ซื้อเท่ากันเสียภาษีเท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะได้รับสิทธิ ในการดูแลจากรัฐเนี่ยเท่ากัน
ถูกต้อง
เพียงแต่ว่าถ้าคนรวยเขาบางคนเขาก็ มีสำนึกหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเขาไม่อยากไปยุ่งยากเขาก็ปล่อยเลยไปก็เรื่องของเขา
ยุ่งยาก
ใช่
เรื่องของเขาก็ไม่เอาเรื่องของเขาไม่เป็นไรดีมาก
เป็นสิทธิ์ของเขา
เออ
ดีถูกไหมถูก
ใช่
ก็ได้เงินนั้นได้เหลือมาที่คนจนมากขึ้น
อืม
ถูกไหมครับเนี่ยผมว่านี่เรื่องสำคัญคือหลักใหญ่ของทางความคิดเนี่ยว่าคุณเป็นผู้บริหารใหญ่เนี่ยคุณคิดยังไง
ต่อไปคงจะเรื่องของ
แรงงาน
แรงงาน
แรงงานครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางรัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยนะฮะเขาก็ เน้นด้านแรงงานไว้3ด้านนี้ข้อมูลทาง TDI คือ1เรื่องของค่าจ้างแรงงาน
อืมฮึ
นะครับซึ่งค่าจ้างแรงงานเนี่ยนะครับมันจะเป็นต้องขึ้นนะ
ครับ
เพราะอัตราเงินเฟ้อมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแรงงานก็ค่าจ้างแรงงานก็ต้องขึ้น
คือที่ DI หยิบมาเนี่ยเรื่องปัญหาแรงงานเนี่ยคือเป็น เรื่องของแรงงานข้างล่างนะเป็น unskilled labor
ใช่ใช่ใช่
เป็นหลักมันต้องคิด ระบบการผลิตของประเทศอะว่าวันนี้เนี่ยระบบการผลิตของประเทศมันไปยังไง นะครับระบบการผลิตของประเทศถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรก็ตามเนี่ยนะ มันถ้าเป็นเข้าไปสู่ระบบดิจิตอลมากขึ้นเนี่ยความต้องการแรงงานที่เป็น unskilled labor เนี่ย
จะน้อยลง
มันจะไปยังไงในอนาคตถูกไหมครับ
แล้วคนพวกนี้จะทำอะไรต่อ
แล้ว เกิดบ้านเราเนี่ยนะ unskilled labor ลดลงสิ่งที่เราต้องใช้ทดแทนคือเป็น unskilled labor จากต่างประเทศเข้ามาช่วยอันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะจัดการกับพวกเขายังไง อันที่สองก็คือว่าเขาก็พูดแค่ว่า เอาผู้ออกวีซ่าให้ผู้พำนักระยะยาวก็หมายถึงว่าต้องการคนที่มีความรู้พิเศษ
ให้มาอยู่
ให้มาอยู่ คือมันลอยเกินไปที่คุณจะพูดแบบว่าออกวีซ่าเนี่ยคุณต้องมีโปรเจกต์ชัดๆว่าตอนนี้เรากำลังมีอันนั้นอันนี้จะทำอันนี้
อันนี้ต้องการคนที่ทำงานเรื่องพวกนี้
อย่าง EEC เนี่ยนะมีพื้นที่ทำนี้เช่นแพทย์แม่นยำสมมตินะโครงการแพทย์แม่นยำเนี่ยเรารู้เลยว่าเราต้องการ Professor ทางด้านนี้ นะจำนวนเท่านี้และเรามีตัวเลขอยู่แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็อยากจะมาอยู่เนี่ยเราต้อง มี
บางทีต้องเข้าไปล็อบบี้นะผมว่า
เราจะสร้าง privilege พิเศษเช่น
นะ
วีซ่าที่อยู่หรืออะไรเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดอย่างนั้นยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
ใช่
แรงงานทักษะสูงเนี่ยเหตุ ที่สิงคโปร์เขาทำมาเนี่ยผมว่า10 กว่าปีแล้วนะเรื่องควอนตัมเทคโนโลยี เหลือเชื่อมากสิงคโปร์เป็นประเทศไม่ได้ใหญ่นะ เขาสามารถดูด ความคนผู้เชี่ยวชาญเรื่องควอนตัมเนี่ยนะมาอยู่ที่สิงคโปร์อย่างมหาศาลเลยรัฐบาลลงทุนเพื่อให้มาทำวิจัยทำงานอยู่ที่สิงคโปร์
นะทำยังไง
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว คนที่พูดคือดร.ทิวคนหนึ่งที่เป็นคนไทยที่เก่งมากตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ใช่ใช่ผมเคยดู
ครับ
ซึ่งการดำเนินการไปทั้งหมดทั้งเพเนี่ยฮะ เขาใช้คำว่ายังไม่ประจักษ์ชัด
อืม
มาเรื่องต่อไปคือเรื่องด้านสุขภาพจากรายงานของ TDRI เนี่ยเขาคงหยิบบางส่วน
ครับ
นะฮะที่เป็นฐานข้อมูลมาอย่างเช่นเรื่องของการทำงานของสปสช.เนื่องจากว่าสปสช.เนี่ยใช้งบประมาณในเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนในประเทศนี้เป็นหน่วยงานที่เยอะที่สุดนะฮะโดยเฉพาะในช่วงของโควิด
ครับ เยอะ โควิด
ปรากฏการณ์ของแพทย์ต่างๆนะฮะที่ขาดบุคลากรทางการแพทย์อะไรพวกนี้นะก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับผมสรุปในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เพื่อคร่าวๆกันแล้วกันนะครับว่า
แพทย์ลาออก ครับ ครับ
สิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาในที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะสำหรับประชาชน
ครับ
คนเรานะฮะที่เรื่องของโควิดเพราะสิ่ง
ครับ
เรื่องของทั่วดูแลทั่วไปก็โอเค
ที่
ครับ
ไม่เพราะสิ่งที่ TDRI ก็ชมอยู่เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะก็คือว่าแก้ไขปัญหาโควิดให้ คือไม่ทำให้สภาพเศรษฐกิจตกต่ำไปมากกว่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางต่างๆที่รัฐบาลทำมาเนี่ยก็ เป็นต้นน้ำนะฮะให้กับรัฐบาลใหม่ นะเพื่อดำเนินการต่อไปเราเป็นหับอะใช่ไหมเรามันใหญ่ในเรื่องเหล่านี้อุตสาหกรรมนี้แม่งใหญ่มาก
อืมอืม ครับครับ ใช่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 
นะในภูมิภาคนี้
ครับ
เราให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรม
ครับ
แต่ การที่จะเติมเต็มพวกเหล่านี้โดยไม่ได้มองในเรื่องขององค์คาพยพด้านบุคลากรเนี่ยมันทำให้เกิด
บุคลากรครับ ครับ
ความเหลื่อมล้ำกัน
ครับใช่
ค่อนข้างจะสูงมันถึงมาชี้ชัด
ใช่
ในรัฐบาลลุงตู่ว่าบุคลากรทางการแพทย์ขาด
ช่วงนี้
ครับครับ
ไงหมอลาออกโน่นนี่นั่นแรงต่าง
บุคลากรทางการแพทย์ของรัฐ
ใช่ไหม
ใช่ไหมที่มีขาดอ่ะ
ก็ใช่ไงนะ
อืม
ของรัฐขาดแต่ว่าของเอกชนไม่ขาดนะ
ใช่ ของ
อืม
เพราะ
ของ
มันดึงจากรัฐ
ของ ของเอกชนล้น
ดึงรถ
ใช่ไหม
เพราะดึงจากรัฐไป
เพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่นะฮะก็คงต้องไปดูตรงนี้ว่า
ต้องคิดต้องคิดใช่
ต้องคิดต้องทำยังไง
เฮ้ย บุคลากรทางการแพทย์ในเชิงของรัฐเนี่ยนะฮะเฮ้ยทำยังไงให้เขาอยู่ได้ทำยังไงให้เขาบริหารจัดการได้
ครับ อืม
ให้เขามีความสุขในการทำงานนะครับสำคัญสุดอะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ดีครับ